สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรอง Official นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนักเตะนะครับผมทั้ง 4 ตัวนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่อาเก้เลยนะครับผม เกมรับนะครับผมให้ 4 เกมรุกให้ 3 แล้วก็เปิดบอลให้3เนาะตัดเกมให้ 5 นะครับ จบสกอร์ให้ 2 แล้วก็ยืนตำแหน่ง S นะครับ ผู้เล่นระดับ A ถึง S นะครับ แล้วก็ความเร็ว 4 นะครับ สปีดต้น 3.5 คล่องตัว 3 แข็งแกร่ง 5 นะครับผม ตัวนี้จะเด่นไปทางเกมรับมากกว่านะครับ แล้วก็ อาหม่งทำประตูโอเคด้วยนะครับ ขึ้นไปเติมหม่งนะ แต่ว่าอย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ เปิดบอลก็พอได้นะ แต่ว่า เขาเป็น CB มากกว่านะครับผม ความสามารถเขา แต่ว่าคือใน ตำแหน่งชีวิตจริงเขาจับมาเล่นวิงแบ็กนะ ก็เรื่องเกมรุกอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับ แต่ว่าเรื่องเกมรับก็ 100%นะครับ ตัวนี้ก็สำหรับ stat 9 90 นะ ผมให้3ถึง4เต็ม5เนาะ ส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็อาจจะผมเล่นไม่เข้ามือด้วยแหละนะครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดCB ปรับมาเล่น LB นะครับ ต่อไปครับผู้รักษาประตูนะครับ Romero ตัวนี้ร่างฟรีเนาะก็เซฟผมให้ 3.5 ลูกโหม่งผมให้ 3 นะ ป้องกันลูกตั้งเตะผมให้ 4 นะครับ ออกมาตัดบอลผมให้ 70%นะครับ เล่นบอลด้วยเท้าผมให้ S นะครับ ยืนตำแหน่งผมให้ S บวกนะครับ ตัวนี้ก็ยืนตำแหน่งดีมากๆนะสำหรับ เต็ม 5 ผมให้ 4 เต็ม 5 เลยนะครับผมแต่เรื่องเซฟอาจจะไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะส่วนสูง 192 นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันยืนตำแหน่งดี มันเลยทำให้อยู่ในจังหวะที่เซฟพอดีนะครับ แล้วออกมาตัดบอลถือว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเซฟได้สูงนะครับผม เป็นผู้เล่นที่ยืนตำแหน่งดีแล้วก็วิ่งออกมาตัดบอลดีนะครับผม ตัวอาจจะไม่ได้สูงมากอยู่ในระดับกลางๆนะครับ แต่ว่า stat 87 นะครับผมเล่นได้ขนาดนี้นะครับ ผมว่าถือว่าโอเคแล้วนะครับผม rank ที่ว่าเหมาะสำหรับ Romero ก็ประมาณ rank K นะครับ rank M ก็พอได้นะครับ แต่อาจจะเริ่มเจอผู้เล่นที่เก่งขึ้นก็อาจจะตรงเป็นตุงหน่อยนะครับผม แต่ rank K นี่สบายเลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นผู้เล่นอีกตัวหนึ่งที่ว่า เจอก็เซฟดุเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นดีถึงขั้นตัวที่มันสูงนะแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ของเขาได้ดีตาม stat นะครับ ต่อไปครับผม Cafú นะครับ เกมรับให้ 4 เกมรุกให้ 5 นะครับ เปิดบอลให้ 4.5 ตัดเกมให้ 5 จบสกอร์ผมให้ 4 นะครับ ยืนตำแหน่ง S นะครับ เป็นผู้เล่นระดับ S ถึง S บวกนะครับ แล้วก็ความเร็วผมให้ 4.5 นะ สปีดต้นให้ 4 คล่องตัวให้ 4 แล้วก็แข็งแกร่งให้ 4 นะครับ ตัวนี้นี่ถ้าเกิดว่าตำแหน่ง RWB นะครับ Wing Back นะครับ หลัง 5 นะ ผมว่าตัวเนี้ยผมให้เต็ม 4 4.5 เต็ม 5 แต่ถ้าเกิดว่า RB ผมให้ 4 เต็ม 5 เนาะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม ตัวนี้จะเด่นไปทางเกมรุก แต่ว่าเกมรับก็ไม่ได้แย่นะ อีกอย่างเป็นตัวที่ พลังงาน 5 ดาวนะครับผม patch ที่แล้วอ่ะคือพลังงานเยอะแต่ว่าเล่นได้น้อยแต่ patch เนี้ยพลังงาน 5 ดาวเล่นได้จนจบเกมนะครับ คือเอาง่ายๆวิ่ง วิ่งได้เต็มที่อ่ะขึ้นสุดลงสุดนะครับผมคือสามารถเติมเกมรุกได้เต็มที่อยู่ได้จนจบเกมนะครับเพราะว่ามีพลังงานเยอะนะครับผมตัวนี้ ถ้าใครชอบ วิงแบ็กสายเติมมาจบสกอร์เติมมายิงหรือว่าสร้างสรรค์เกมเปิดบอลคมนะครับผมตัวนี้เลยนะครับยิงก็ได้นะจบสกอร์ก็ดีนะครับผมหาพื้นที่แล้วปั่นได้นะครับผม โอเคครับเท้าซ้าย3เท้าขวา5เนาะเน้นถ้าจะปั่นเน้นไปทางเท้าขวามากกว่าถ้าตัดแล้วปั่นซ้ายอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ Eusébio นะครับผมเล่นได้2ตำแหน่งนะครับ CF กับ ST นะครับจบสกอร์ผมให้5ยิงไกลให้5นะปั่นโค้งให้ 4.5 โหม่งให้ 4.5 แล้วก็หาช่องให้4นะครับจุดโทษ S บวกฟรีคิก S นะครับแล้วก็ยืนตำแหน่ง S บวกอ่านเกมให้3นะครับความเร็ว 4.5 แล้วก็สปีดต้น4คล่องตัว5ใช้สกิล4แล้วก็แข็งแกร่ง5นะครับผม ยูเซนะครับผมเท้าซ้าย5เท้าขวาก็5นะครับตัวนี้ยิงได้2เท้าเลยนะครับผม จบสกอร์นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมยิงไกลคมปั่นโค้งคมนะครับหม่งก็ได้นะครับผมเสียอย่างเดียวยืนต่ำเนาะจับไปเล่น ST ก็ยังยืนต่ำเพราะว่าเขาเป็นหน้าต่ำนะครับผมเป็น CF นะครับผมตัวนี้แนะนำ เล่นหน้าคู่ให้แนะนำหาหน้าคู่ที่เป็นหน้ายืนเดี่ยวนะครับเอาตัวนี้ปั้นแล้วก็รอยิงไกลนะครับอีกตัวหนึ่งคือ เอาตัวนี้คือตัวนี้รอยิงเสา2นะครับผมหรือว่ารอยิงระยะไกลถือว่าเป็นตัวที่ยิงคมมากๆนะครับ แล้วก็ ความอึด 4.5 เนาะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะก็ยืนได้จนจบเกมนะครับผม แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือยืนต่ำนี่แหละนะครับผมเลย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เอาง่ายๆคือผมเล่นมันเล่นยากอะ่ะผมเล่นไม่ค่อยเข้ามือนะส่วน ยิงไกลคมมากนะครับผมแต่ว่าหาช่องให้4เพราะว่าหาช่องเพราะว่าไม่เขาเป็นตัวยืนต่ำเขาไม่ค่อยเติมขึ้นไปหานานๆทีจะเห็นนะครับแล้วก็อ่านเกม3ก็ ไม่ค่อยได้ตัดเกมเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นช่วงฉกบอลหรืออะไรนะครับผมส่วนใหญ่จะเน้นในการสร้างสรรค์เกมแล้วก็เติมเกมรุกแล้วก็ยิงนะครับผมแข็งแกร่งก็โอเคนะเป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่นะครับผมสกิล4ดาวไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคล่องตัวโอเคพอได้นะครับ ก็ถ้าเล่น ST ก็จะลดลงมา2นะครับผม4 4.5 เต็ม5นะครับ4ถึง 4.5 เต็ม5เนาะ ก็ส่วนตัวผมจะให้4เนาะส่วนบางคนเขาก็เล่นให้5เต็ม5แหละบางคนมันเล่นเข้ามือนะครับส่วนผมเล่นไม่ค่อยเข้ามือนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเขาในแรงกัน มาครับเล่นเขาในแรงกันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ ขึ้นมาจะขึ้นแรงสีชมพูแล้วนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ 6K นะ ต่อไปก็ 7K ละกำลังพยายามอยู่นะครับไม่ค่อยมีเวลาครับทำแต่งานนะครับ โอเคมาเริ่มเกมนะครับ เริ่มเกม ของเรามาในแผน 4-1-2-1-2 นวรสนะครับผม ส่วนของเขาจะมาในแผน 4-3-3 แฟต9นะครับ โอ้โห ก็ตัวเราอาจจะได้เปรียบก็จริงนะ แต่ฝีมือเขาอาจจะโหดนะครับ โอเค ได้เคลียร์ก่อนนะ ยูเซให้โรนัลโด ให้มาที่ซีดาน ซีดานให้ยูเซโดนสกัด นี่ให้วีรา วีราคืนอานาย อานายให้ซีดาน Eusébio Eusébio โดนสกัดโดยเซริบา จูสสวน โดกูให้มา Cafú ขออภัยครับ โยฮันครับ ให้มาที่โดกู วีเอร่าชนแพ้ ลูกนี้ติดเซฟโรเมโร โอ้โหออกมาตัดบอลสวยครับ ซีดานให้มาที่อาเก้ อาเก้เติมแล้ว อาเก้ไหลมาให้ที่อาร์ไนแต่ลูดิเกอร์ยังจ่ายพลาด กุลิบกระชากขึ้นมาให้มาที่อาร์ไนอาร์ไนยกให้ยูเซไม่ผ่านนะครับ ติดบล็อกนะครับ ปีเตอร์เช็ค ขออภัยครับ ทุ่มมา ลูกนี้ ขว้างมาครับ ขออภัยครับ หากนี้ทำงานเบอร์นะ โยฮันครับ ไหลมา จูดติดไดซยี่สวนกลับ กุลิบให้มาที่ซีดาน ซีดานเห็นแล้ว ชี้แล้ว Eusébio หาช่องแล้ว ไหลมาลูกนี้ Eusébio โอ้โห เรียบร้อยครับ 1-0 ไม่ต้องจับครับ ขึ้นนำแล้ว เท้าขวานะครับ หาช่องช้าหน่อยนะ แต่เห็นไหมแบบเขาจะยืนต่ำหน่อย แล้วมันชี้มือแล้วผมเห็นก็แทงทะลุมา ก็ไม่ต้องจับครับ ลูกนี้โล่งๆ 1-0 ขึ้นนำแล้ว โยฮันครับให้มาที่โดกู จูสเบลลิงแฮม ให้มา บอลถึงจูดเบลลิงแฮม สรีบาให้มา ลูกนี้ขึ้นเติมมาโดยแบ็คฝั่งซ้าย อีซินเย่ อีซินเย่ ล็อกหลบสวยแล้วปั่นติดโรเมโร2เซฟแล้วมงมาลูกนี้ซีดาน ยูเซคืน จูสไหลมาให้ที่ยูเซ ยูเซยกมาให้ที่อาร์ไนยังโดนซาลิบามงสกัดไปได้ คือแบบเราก็สามารถในความคิดผมอะผมก็สร้างสรรค์เกมดีนะ แต่แบบกองหลังเขานี่แบบโคตร perfect เลยแบบ ตัดเกมจังหวะสวยๆหลายรอบเลยอะ เนี่ยจังหวะแบบผมเล่น 1-2 กับอาร์ไนกับยูเซนี่โดนติดบล็อกเซริบา2รอบนะ ไม่งั้นเรามีโอกาสทำได้3ประตูแล้ว ถือว่าเขาพอฝีมือพอได้นะคนเนี้ย อีซินเย่ โยฮันครับไหลเข้ามาข้างใน จูดตัดมาฝั่งนี้ ลูกนี้โรเมโล ลูกนี้ยังไง จุดโทษครับ โอ้โหทำดีมาทั้งเกม เสียจุดโทษ ลูกนี้เซฟจุดโทษอีก โอ้โห ไม่เป็นไรลูกนั้นมันง่ายเกินไป ขอเซฟลูกยากๆหน่อยละกันโรเมโล โอ้โห ยังไม่เสียประตูนะครับ สวนกลับ ลูกนี้ยูเซ ลูดิเกอร์ โอ้โห ลูดิเกอร์ เห็นไหมกองหลังเขาโคตรดีเลย ลูกนี้ฟรีคิกโดยจุสเบลลิงแฮม จูด ปั่น โอ้โห รับสบายเลยนะครับ ประตูตัวนี้โกงนะ เป็นประตูอีกตัวหนึ่งที่โกงนะครับผม รับลูกฟรีคิกได้ดี ไดเซยี่มงมาให้ที่อาเกะ อาเกะให้ที่จูด จูดแทงเข้ามาข้างในซีดาน ให้ที่กุลิบหลบมาสวย กุลิบจะไหลให้ โอ้โห ติดอีกแล้ว จิ้มมาโดยจูด แล้วก็รับสบายนะ ผู้รักษาประตู คว้ามา ลูดิเกอร์ แบ็คเติมมา อินซินเย่ ให้มาที่โย ฮัครับ ติดโลลองบอง ตามด้วยคาฟู ปั๊มสวยนะคาฟู ลูกนี้ ให้มาที่อาร์ไน Eusébio ให้มาที่กุลิบ กุลิบไหลมาซีดาน ซีดานหลบมาสวย ยังไงฟาวอีกแล้วนะ โอ้โห ตัดฟาวเก่งจริง ลูกนี้จะปั่นนะ ฟึบ สามเหลี่ยม โอ้โห โกตัวนี้นี่ยอมจริงๆ รับอยู่ตลอดเลย ทุกลูกเลย ปกติฟรีคิกนี่ผมไม่ค่อยพลาดนะ เดซยี่ ซิลิบาตัดมาสวย บองเราก็ตัดสวยเหมือนกัน บอง มงอีกบอง บอลถึงเขาจะสวนแล้ว ลูกนี้โยฮันคัพยังไง คงอยู่ โยฮันคัพไหลมา หาช่องแล้วไหลมา ยังสกัดโดยคาฟู โอ้โห สวยครับ ตัดเกมลูกนี้ แล้วก็น่าจะจบแล้วล่ะ จบเกมครับ 1-0 ตึงจัด โอ้โห เซฟกระจุยเลยโรเมโรนะ เซฟยันจุดโทษนะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันเล่นยากนะ ส่วนตัวนะครับผม ยูเซเล่นยากมากนะ ถ้าใครเล่นได้ก็ถือว่าดีนะครับผม เป็นผู้เล่นที่เล่นยากมากๆนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ